สองห้าสี่แปด มาถึงวันนี้ สองห้าหกแปด แล้ว ยิ่งบานปลายจนทั้งว่าประเทศไทยแตกแยกเป็นเสี่ยง
ค่ะ
ไม่สามารถที่ใครจะมาปกครองแผ่นดินให้สงบสุขต่อไปได้
อืม
พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งก็ไล่กระทืบไปมันบานปลายแตกตัวจนกระทั่งว่าเกิดการยึดชุมนุมและเกิดการยึดอำนาจขึ้น
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันที่ สิบเก้า กันยาไอ้ผมเนี่ยนอนนวดอยู่ที่บ้านเฉยๆอยู่ๆทหารก็มาจับตัวไปเขียนประกาศปฏิวัติ
ค่ะ
ก็มีอาจารย์มีชัยนั่งอยู่คนหนึ่งตอนนั้นคุณทักษิณประกาศสู้
อืม
อาจารย์มีชัยแกเห็นผมก็บอกอ๋ออาจารย์ไพศาลมาดีแล้วผมจะไปธุระ
ค่ะ
ผมก็รู้อาจารย์จะหนีแล้วอาจารย์อย่าไปหนีเดี๋ยวผมเช็คเหตุการณ์ก่อน
อืม
ผมก็เช็คเหตุการณ์ไปที่บ้านสี่เสา
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงมั่ง
ค่ะ
ใครมาอยู่ที่หน้าบ้านผมรู้ผมก็บอกจบแล้ว อาจารย์ไม่ต้องไปต้องไปอยู่ที่เนี่ย อาจารย์มีชัยนี่แกเป็นคนตกใจง่ายมือสั่น แล้วตอนนั้นคณะปฏิวัติเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมการอะไรเลย เครื่องคอมพิวเตอร์ที่พิมพ์ประกาศปฏิวัตินะครับ ต้องมาเอาไปจากสำนักงานผม ไอ้คนพิมพ์ประกาศปฏิวัติเนี่ยก็ไม่มีคนพิมพ์
โอ้ ค่ะ
ต้องไปเอาเลขาผมให้ฐานไปรับเลขาผมจากบ้านไปช่วยไปช่วยพิมพ์
อา ค่ะ
อาจารย์วิชัยก็บอกว่าวันอาจารย์ไพศาลเป็นคนยกร่างแล้วกันผมคอยตรวจเพราะบัตรประกาศคำสั่งในคืนสิบเก้าเนี่ยผมเป็นคนร่างทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
ท่านวิชัยเป็นคนตรวจนะครับ ทีนี้ในคืนนั้นแหละ มันมีใครก็ไม่รู้สั่งการมาที่ เลขาธิการคมช
อืม
ให้ล้างบางตระกูลชินวัตรทั้งทรัพย์สินและการเมือง ให้ยึดทรัพย์ตระกูลชินวัตรทั้งหมด
อันนี้คือเป็นคำสั่ง เด็ดขาดเลยเหรอคะ
ครับ เด็ดขาดเลยครับทีนี้พลเอกวินัยก็ตอนนั้นก็ประชุมกันสามคนไม่มีใครเนี่ยในกองบัญชาการน่ะก็มีบิ๊กบัง
อา อา ค่ะ
มีพลเอกวินัยภัททิยกุลอดีตเลขาธิการสมช
ค่ะ
ซึ่งทำหน้าที่เป็นเลขาธิการคณะปฏิรูปและผม อาจารย์วิชัยแกก็ไม่อยากมายุ่งกันนั่งอยู่ข้างนอกผมก็เข้าไปนั่งคุย
อืม ค่ะ
พอมีคำสั่งนี้บิ๊กบังก็ถามว่ายังไงพลเอกวินัยบอกไม่ได้ แกโทรไปเช็คที่ไหนไม่รู้แกบอกไม่ได้ ถ้ายึดทรัพย์กันแบบนี้นะรัฐบาลนี้จะถูกหาว่าเป็นทรราชดีไม่ดีเจ๊งหมด เพราะฉะนั้น
อืม
การจะยึดทรัพย์คนเนี่ยอย่างนี้มันทำไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องให้ความเป็นธรรมให้มีคณะตรวจสอบขึ้นมา ก็เลยในสุดก็เห็นพ้องกันว่าเอาละเมื่อยึดทรัพย์ตระกูลชินวัตรทั้งหมดไม่ได้นะนั่นหมายความต้องการจะล้างบางเศรษฐกิจการยึดอำนาจล้มล้างทางการเมืองแล้วจะมาต้องยึดทรัพย์ให้หมด
ค่ะ
เมื่อยึดทรัพย์โดยคำสั่งอำนาจปฏิวัติไม่ได้เนี่ยก็เลยตกลงกันว่าให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง เมื่อจะตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็บอกควรจะมีความเป็นธรรม
อืม
และควรจะมีผู้คนที่คนเชื่อถือในความยุติธรรม
ค่ะ
เขาก็มอบให้ผมร่างประกาศฉบับนี้และเสนอชื่อบุคคลเป็นคณะกรรมการชุดนี้คือคตสชุดที่หนึ่ง ก็ออกเป็นคำสั่งฉบับที่ประมาณสิบเก้ามั้งอะไรพวกนี้จำไม่ได้แล้ว ก็ผมก็เสนอชื่อท่านสวัสดิ์ โชติพานิชอดีตประธานศาลฎีกา
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมนะครับให้เป็นประธาน
ค่ะ
แล้วก็เลือกคนที่มีความกลางๆเนี่ยให้เป็นให้เป็นกรรมการชุดนี้ อย่างน้อยเมื่อจะตั้งศาลพิเศษทั้งทีเนี่ยก็อย่าให้ใครเขาด่าว่าได้ว่าไอ้พวกจันไรเนี่ยมันตั้งคนที่จะมาล้างบางเขาหาความยุติธรรมไม่ได้ อย่างน้อยอย่างจะเถียงได้ว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยยุติธรรมนะ
อืม ค่ะ
อย่างถึงแม้ว่าองค์กรมันเป็นการตั้งศาลพิเศษซึ่งรัฐธรรมนูญหรือหลักกฎหมายใดไม่อนุญาตให้ทำได้แต่เมื่อจำเป็นต้องมีแล้วเนี่ยมันดีกว่าไปยึดทรัพย์เขาดื้อๆจะเป็นทรราชไปเลย ก็ตั้งคณะกรรมการนี้ก็สังคมก็ยอมรับ คณะกรรมการนี้ประชุมครั้งแรกก็เริ่มวางระบบในการตรวจสอบ
ค่ะ
ไม่ทันใจครับต่อมาก็มีคำสั่งว่าไม่เอาไอ้ชุดนี้ใช้ไม่ได้ต้องเอาคนที่ฆ่าทักษิณได้มาเป็น
อืม อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการชุดนี้ผมไม่ยอมเขียนและผมไม่ยอมเสนอชื่อใคร
ค่ะ ค่ะ อ่า
เขาก็เลยเอาตั้งคณะกรรมการคตสชุดที่สองขึ้นมา
ค่ะ
ออกเป็นคำสั่งฉบับที่สามสิบหรืออะไรเนี่ยสองห้าสี่เก้า ก็ตั้งคณะกรรมการคตสขึ้นมาซึ่งองค์ประกอบเนี่ยคือคนที่ต้องมาล้างบางชินวัตร นี่พูดได้ชัดเจน
โอ้ค่ะค่ะ
ตั้งมาล้างบางทั้งทางการเมืองและทางเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเอาคนที่จะฆ่าทักษิณนั้นมาเป็น ไปดูเลยครับบางคนถึงวันนี้ยังมายังมาซัดทักษิณไม่เลิกอยู่เลยตัวเองทำหน้าที่เป็นศาลแทนที่จะประสาทความยุติธรรมนะทำตัวเป็น
อืม
คนเป็นมือเพชฌฆาต แม้คณะกรรมการชุดนี้มันยุบไปตั้งนานเนกาเลแล้วยังมายังบ้าไม่เลิกยังมา ยังมาเล่นงานอยู่ทุกวันนี้นะครับถึงเป็นผู้ร้องเองด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันนี่คือกระบวนการ ของการเริ่มต้นล้างบางตระกูลชินวัตร
ขออนุญาตแบบนี้ทนายไพศาลคะถ้าถ้าคุณผู้ชมฟังหรือประชาชนทั่วไปเขาฟังเขาก็จะมองอีกแง่มุมนึงว่าอ้าวทนายไพศาลพูดได้สิแต่ถ้าคนไม่ผิดอ่ะใครจะมาเล่นงานได้ใครจะมาเอาผิดได้ถ้ามีมุมนี้ทนายไพศาลอยากอธิบายยัง
คือคนที่เป็นกรรมการตรวจสอบนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนที่เป็นธรรม
อืม
กับไม่เป็นธรรมเนี่ยคิดว่าผลมันจะเหมือนกันไหม
อ่า
เนี่ยแค่นี้ก็รู้
ค่ะค่ะ
ระหว่างคนที่จะมาฆ่าคุณกับคนที่มาให้ความยุติธรรมกับคุณเนี่ยผลมันจะออกเหมือนกันไหม
คือมีธงมาแล้วในใจ
มีธงมาแล้วต้องล้างบาง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหนึ่งที่เขาทำก็คือว่า ให้ยึดทรัพย์ชินวัตร
ค่ะ
จึงมีการออกคำสั่งยึด ทรัพย์ทักษิณก่อน
อืม
เออเขาเสนอนะครับก็ยึดทรัพย์ทักษิณก่อนนะ
ค่ะ
สี่หมื่นกว่าล้านเนี่ย แล้วอันที่สองเนี่ย ก็ให้ตรวจสอบภาษี การเสียภาษี
ค่ะ
ซึ่งเป็นประเด็นที่โจมตีกันมาก่อนยึดอำนาจนะครับ
ค่ะ
<coughs> ทีนี้กระบวนการภาษีเนี่ยตอนนี้ก็มามีปัญหาขึ้น
อ่า
มันจบแล้วนะครับเพราะศาลฎีกาตัดสินแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจเนี่ยก็จำเป็นต้องพูดในเชิงกฎหมายนิดหนึ่ง กระบวนการตรวจสอบภาษีอากรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปกติมันต้องเริ่มต้นที่กรมสรรพากร
ค่ะ
แต่เรื่องนี้ไม่ได้เริ่มต้นที่กรมสรรพากรซึ่งเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการกำกับตรวจสอบจัดเก็บภาษีแต่ไปเริ่มต้นมาจากคตส
ค่ะ อ่
คณะนี้ก็ไปรวบรวมอะไรต่อมีอะไรมาแล้วก็แจ้งให้กรมสรรพากรดำเนินการตรวจสอบภาษี
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในการตรวจสอบภาษีมันมีกระบวนการอยู่สองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งเรียกว่าขั้นตอนตรวจสอบ
ค่ะ
ขั้นตอนที่สองคือขั้นตอนประเมินภาษี
อืม
ตอนนั้นคุณทักษิณไม่อยู่ในประเทศแล้วอยู่ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ทำการตรวจสอบ ในที่สุดก็เห็นว่าจะต้องเสียภาษี ก็เลยออกขั้นตอนก็มาถึงขั้นตอนที่สองก็มีหนังสือแจ้งประเมิน
อืม
ให้คุณทักษิณเสียภาษี
ค่ะ
ก็ตามที่เป็นคดีนี้นะครับ เมื่อเมื่อมี เมื่อประเมินแล้วเนี่ย หลักกฎหมายว่ายังไงการประเมินภาษีนั้นต้องแจ้งการประเมินไปยังผู้เสียภาษี
ค่ะ
คุณไปแจ้งให้คนอื่นที่ไม่ใช่ผู้เสียภาษีไม่ได้
อ่า
แต่ตอนนั้นคุณทักษิณไม่อยู่ในประเทศ
ค่ะ
ก็ไปแจ้งที่คนอื่นนี่ครับ
อืม
พอพอหนักเข้าประเมินภาษีให้คุณทักษิณเสียภาษี เขาก็อุทธรณ์ภาษี
ค่ะ
อุทธรณ์ภาษีคณะกรรมการก็ยืนตามการประเมิน คุณทักษิณก็มาฟ้องคดีต่อศาลภาษีอากร ให้เพิกถอนการประเมิน
อืม
ศาลล่างทั้งสองศาล วินิจฉัยว่า กระบวนการในการตรวจสอบภาษีนั้นเป็นกระบวนหนึ่ง แต่กระบวนการที่สำคัญที่ต้องว่าก่อนก็คือว่าได้มีการประเมินแจ้งประเมินภาษีโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าจะต้องแจ้งประเมินไปยังผู้ที่ถูก ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีแต่คุณทักษิณมาอยู่แล้วไปแจ้งคนอื่นอันนี้ข้อเท็จจริงชัดเจน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นศาลล่างเลยพิพากษาให้เพิกถอนการประเมิน โดยมีเหตุผลว่าเนื่องจากการแจ้งประเมินภาษีเนี่ยไม่เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นหลักทั่วไปนะครับผมทำคดีภาษีมาเนี่ยผมก็รู้ดี
ค่ะ
ท่านศาลล่างก็ เพิกถอนการประเมิน ในสุดคดีก็มาสู่ศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ก็ไปวินิจฉัยว่าการประเมินภาษีนั้นน่ะไอ้การตรวจสอบภาษีนั้นถูกต้อง คุณทักษิณมีหน้ามีภาระภาษีที่ต้องเสียภาษี ก็วินิจฉัยนี้พี่ผมเห็นด้วยนะครับซึ่งอันนั้นก็ขึ้นกับหลักฐานนะครับ
ค่ะ
แต่ในปัญหาที่ว่าการแจ้งประเมิน ถูกต้องหรือไม่เนี่ย
ค่ะ
ด้วยความเคารพต่อศาลฎีกาผมไม่เห็นด้วย เพราะความจริงมันปรากฏชัดคนรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองทักษิณมาอยู่ในประเทศ
อืม
และการแจ้งประเมินภาษีเนี่ยไปแจ้งคนอื่น
ค่ะ
เพราะการประเมินภาษีนี่จึงไม่ชอบเช่นเดียวกับการฟ้องคดี
ค่ะ
ต้องฟ้องหนึ่งต้องฟ้องตัวจำเลยสองต้องส่งสำเนาฟ้องไปยังภูมิลำเนาของจำเลย
ค่ะ
ถ้าคุณไปส่งสำเนาฟ้องให้ที่อื่นนะครับที่ไม่ใช่ภูมิลำเนา การฟ้องนั้นก็ใช้บังคับจำเลยไม่ได้ ฉันใด
อืม
การประเมินภาษีก็เหมือนกันแต่ศาลฎีกาเนี่ย ในปัญหานี้นะครับ ก็ไม่ชัดเจน
ค่ะ
ซึ่งด้วยความเคารพนะครับผมเห็นว่าเรื่องนี้ ในเมื่อข้อเท็จจริงคนรู้กันทั้งประเทศว่าทักษิณไม่อยู่ในประเทศ แล้วแจ้งประเมินภาษีไปที่คนอื่นการประเมินภาษีนั้นจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ต้องคำนึงถึงว่ามีภาระภาษีหรือไม่ต้องยกการประเมินเลย ซึ่งศาลล่างเขาวินิจฉัยในแนวนี้นะผมเห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลล่างเพราะคนก็รู้สึกอยู่ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งรู้สึกได้ ถ้ามันแต่นี่มันและยิ่งรู้สึกมากขึ้นถ้ามันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำรอยเนี่ยคุณทักษิณถูกศาลจำคุกหนึ่งปี และลูกสาวก็ถูกไล่ออกแล้วตัวเองก็ ตอนนี้ก็ถูกภาษีมาตามมาติดๆแล้วหนักๆคดีหนึ่งร้อยสิบสองก็
ค่ะ ค่ะ
ฎีกาอีกนี่ผมพูดเรื่องการประเมินภาษีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยรวมเนี่ย ไอ้การตรวจสอบมีภาระภาษีหรือไม่เนี่ยเป็นปัญหาข้อเท็จจริงเราไม่ได้จับเอกสารเราไม่รู้ผมออกความเห็นไม่ได้ว่าเป็นยังไงผมไม่สามารถเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในประเด็นนี้ได้ว่ามีภาระภาษีหรือไม่แต่ในปัญหาที่ว่าแจ้งการประเมินชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เนี่ยด้วยความเคารพผมเห็นด้วยกับศาลล่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลฎีกาเพราะข้อเท็จจริงมันปรากฏเหมือนพระอาทิตย์ที่ฉายแสงขึ้น
ค่ะ
ตอนเช้าในทิศตะวันออกเนี่ย
อืม
แล้วถ้าเราบอกว่ามันขึ้นทางทิศตะวันตกเนี่ย
ค่ะ
มันขัดความรู้สึกไหม ผมเป็นนักกฎหมายเนี่ยผมว่ามันขัดความรู้สึก
อืม ค่ะค่ะ
นั้นผมจึงกล้ากล่าวว่าด้วยความเคารพผมไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลฎีกาและเห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลล่าง
ค่ะ
เพราะเราเป็นข้อจริงที่เรารู้อยู่แล้วทักษิณแกไม่อยู่ในประเทศ
อืม
แล้วไปแจ้งประเมินที่อื่นแจ้งกับคนอื่นการแจ้งการประเมินนั้นจึงผิดกฎหมาย
ค่ะ
ทำให้การประเมินภาษีนี้ไม่ชอบ
ค่ะ
ที่ศาลล่างยกฟ้องนั้นยกการประเมินนั้นถูกต้องแล้ว
ค่ะ
แต่นี่มันถึงศาลฎีกาแล้วก็จบแล้วนะครับนี่ก็นี่เป็นเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องภาษีอากร
ค่ะ อา ค่ะ
ส่วนประชาชนเนี่ยเขามักจะรู้สึกในทางการเมืองว่าทำไมทักษิณต้องโดนและดีเรื่องแล้วเรื่องเล่าไม่จบสักที ถ้าคุณได้รู้ถึงเหตุการณ์ในกองบัญชาการปฏิวัติในคืนสิบเก้าดังที่ผมเล่าแล้วเนี่ยคุณจะไม่ต้องแปลกใจเลย นี่นี่มันนั่นมันมันมันแม่น้ำต้องมีต้นน้ำต้นน้ำมันมาจากเนี่ยไอ้คณะคตสนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองคือเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างที่ผมเรียนนี่นะครับ เป็นเรื่องที่คสช.ถูกกดดันจากกระแสสื่อซึ่งเสกสร้างกันว่าทักษิณพูดพาดพิงพระมหากษัตริย์ผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง จึงเป็นเหตุให้กระทรวงกลาโหมต้องให้นายฐานพระธรรมนูญเนี่ย มาแจ้งความตอนที่เขาแจ้งเขาก็มาถามผมนะ บังเอิญผมกับรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยมีไมตรีกันเพราะท่านเคยโดนตรวจสอบเรื่องราชภัฏจำได้ไหมครับตอนนั้นมาตั้งกองงานแก้คดีก็มาตั้งที่สำนักงานผมนี่แหละ
ค่ะ อืม
วันจึงมีไมตรีกันผมก็บังเอิญได้ฟังเทปอันนี้ ผมบอกเขาไม่ผิดนี่ที่ฟังให้ดูนี่ มันไม่ได้พูดถึงพระมหากษัตริย์สักคำหนึ่งที่พูดถึงพูดถึงผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญต่างหาก
อา
แต่ในสุดเมื่อทหารก็ต้องแจ้งแล้วก็แจ้งไปนะครับจึงไม่มีคนไปกล้าไปเบิกความทั้งหลายคน
ค่ะ ค่ะ
ศาลชั้นต้นจึงพิพากษายกฟ้อง
ค่ะ
นะซึ่งผมเห็นด้วยว่าถูกต้องแล้ว
ค่ะค่ะ
เพราะมันชัดเจนไอ้เราเห็นเห็นกับตายินกับหูเนี่ยว่าพูดว่ายังไง
อ่า ค่ะ
และในบริบทนั้นหมายถึงใครไม่มีการกล่าวถึงพระมหากษัตริย์เลยแม้แต่สักคำ
ค่ะ
นี่คือความจริง
ค่ะ